กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ได้มีนโยบายนำวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่ท้องถิ่น โดยการบูรณาการงานด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ในระดับพื้นที่กับจังหวัด ชุมชนและท้องถิ่น ผ่านกลไกการนำงานด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม สู่จังหวัด ชุมชน เพื่อนำศักยภาพของจังหวัด ชุมชนและท้องถิ่น มาผสมผสานกับการวิจัย พัฒนานวัตกรรม ไปสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์ การบริการ และการจัดการทรัพยากรท้องถิ่น รวมถึงการถ่ายทอดความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ให้แก่ท้องถิ่น เพื่อสามารถพึ่งตนเอง และสร้างความเข้มแข็งแก่สังคม และเศรษฐกิจ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม จึงได้ดำเนินการจัดทำระบบฐานข้อมูล เพื่อแสดงการดำเนินงานแผนงาน โครงการ กิจกรรมในพื้นที่จังหวัดของหน่วยงานในสังกัดกระทรวง รวมไปถึงสถาบันการศึกษาทั่วประเทศ ที่ดำเนินการนำองค์ความรู้ทางด้านสังคม วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ไปพัฒนาพื้นที่ ซึ่งสามารถแสดงผลข้อมูลในเชิงภูมิศาสตร์ Geographical ผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งหน่วยงานสามารถเข้าไปกรอกข้อมูลแบบเรียลไทม์ทั้งเพิ่มเติมข้อมูล และกรอกผลการดำเนินงาน รวมไปถึงการใช้จ่ายงบประมาณ ได้บนเว็บไซต์ จี แมป ดอท เมซี่ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์แล้ว ผู้ใช้งานสามารถเข้าสู่ระบบได้โดยคลิกที่ไอคอนเข้าสู่ระบบ ซึ่งอยู่มุมขวาด้านบนของหน้าเว็บไซต์ เมื่อกรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านแล้ว คลิกที่เข้าสู่ระบบ ผู้ใช้งานสามารถเพิ่มโครงการของหน่วยงาน โดยคลิกที่โครงการ แล้วเลือกเพิ่มโครงการ ผู้ใช้งานกรอกข้อมูลในหน้าข้อมูลโครงการให้ครบถ้วน ผู้ใช้งานเลือกประเภทเทคโนโลยีและสาขาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับโครงการมากที่สุด และยังไม่ต้องกรอกข้อมูลงบประมาณในหน้านี้ สามารถกรอกได้ที่หน้าพื้นที่ ข้อมูลจะเชื่อมโยงกัน แล้วคลิกบันทึกเพื่อกรอกข้อมูลในหน้าพื้นที่ต่อไป ในหน้าพื้นที่ ผู้ใช้งานเลือกพื้นที่ที่ดำเนินการ กรอกพื้นที่เป้าหมายของโครงการ ผู้ใช้งานสามารถเลือกจุดพิกัด คลิกที่เลือกจากพิกัด สามารถเลือกพื้นที่เป้าหมายจากพิกัดได้ เสร็จแล้วกดเลือก ต่อมากรอกจำนวนงบประมาณ และข้อมูลผู้จัดการโครงการ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว คลิกที่บันทึก ผู้ใช้งานกรอกข้อมูลในหน้าผล แผนดำเนินงาน จะประกอบไปด้วย สี่ ควอเตอร์ ซึ่งในแต่ละควอเตอร์จะเป็นไตรมาสหรือรายเดือนก็ได้ ให้ผู้ดำเนินการแบ่งไตรมาสเป็น สี่ ไตรมาส ให้กรอกข้อมูลด้านซ้ายของหน้าเว็บไซต์ เป็นแผนการดำเนินงาน สามารถกรอกข้อมูล เป้าหมายของแผนงาน แผนการใช้จ่ายเงินสะสม ซึ่งในแต่ละ quarter ต้องสะสมเงินในแต่ละ quarter ด้วย เช่นจะกรอกแผนการใช้จ่ายเงินใน quarter ที่ สอง ต้องนำเงินใน quarter ที่ หนึ่ง บวกกับ quarter ที่ สอง quarter ที่ สาม ต้องนำเงิน quarter ที่ หนึ่ง บวกกับ quarter ที่ สอง บวก quarter ที่ สาม quarter ที่ สี่ ต้องนำเงินใน quarter ที่ หนึ่ง บวก quarter ที่ สอง บวก quarter ที่ สาม บวก quarter ที่ สี่ แผนงานสะสมโดยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของงานทั้งหมดในแต่ละ quarter ซึ่งจะคิดสะสมในรูปแบบเดียวกันกับแผนการใช้จ่ายเงินสะสม หากมีเอกสารหรือภาพประกอบสามารถลงข้อมูลในแต่ละ quarter ด้วย เมื่อกรอกข้อมูลแผนการดำเนินงานและเงินครบทั้ง สี่ quarter จะมีการประมวลผลเป็นกราฟทางด้านล่างของหน้าผลแผนการดำเนินงาน เมื่อผู้ดำเนินโครงการเรียบร้อยแล้ว สามารถลงข้อมูลจำนวนสถานประกอบการ หรือประชาชนที่ได้รับประโยชน์และความพึงพอใจเป็นเปอร์เซ็นต์ สามารถลงข้อมูลเอกสารและภาพประกอบสรุปผลการดำเนินงานได้ภายหลัง เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว คลิกบันทึกเป็นการกรอกข้อมูลโครงการเสร็จสมบูรณ์ เมื่อผู้ใช้งานระบบกรอกข้อมูลโครงการเรียบร้อยแล้ว โครงการจะไปปรากฏในหน้าแผนที่ โดยเลือกปีงบประมาณที่ทำการกรอกข้อมูลแล้ว เลือกค้นหาระบบจะประมวลข้อมูลโครงการที่ดำเนินให้ปีงบประมาณนั้น โดยหมุดจะแสดงสถานะการดำเนินงานของโครงการ สีแดงคือผลการดำเนินงานล่าช้า สีเหลืองคืออยู่ระหว่างดำเนินการ และสีเขียวคือโครงการสำเร็จมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ระบบสามารถประมวลผลในรูปแบบกราฟแท่ง แสดงจำนวนโครงการและจำนวนงบประมาณตามพื้นที่ขึ้นอยู่กับการเลือกรูปแบบของพื้นที่ ภูมิภาค หรือกลุ่มจังหวัด โครงการที่กรอกข้อมูลจะไปปรากฏในหน้าแผนที่ ซึ่งในหมุดจะมีตัวเลขจำนวนโครงการที่ดำเนินการในพื้นที่นั้นๆ กำกับอยู่ ในข้อมูลที่ปรากฏจะบอกข้อมูลเบื้องต้นของโครงการ เมื่อเลือกโครงการจะสามารถเข้ามาดูรายละเอียดของโครงการได้ เมื่อต้องการแก้ไขหรือเพิ่มเติมข้อมูล สามารถเลือกโครงการแล้วเลือกค้นหาโครงการ หรือ My Project แล้วเลือกโครงการที่ต้องการแก้ไข เพิ่มเติมข้อมูลได้โดยเลือกโครงการ แล้วคลิกแก้ไขที่ช่องการจัดการมุมด้านขวาของหน้าเว็บไซต์ เพื่อทำการแก้ไขเพิ่มเติมข้อมูล หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานระบบ สามารถติดต่อได้ทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง สาม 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 เก้า ห้า หนึ่ง หรืออีเมล ttc at mhesi dot go dot th.